สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องทางลัดคือกับดักอย่าตกหลุมพรางของสิ่งที่เรียกว่าทางลัดนะครับ ในโลกที่ชื่นชมความสุข ความสำเร็จ หน้าตา ความมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าความพึงพอใจแบบอาหารจานด่วน มันเป็นเรื่องง่ายที่คนเราจะตกหลุมพรางของการทำอะไรแบบอาศัยทางลัด แต่ว่าความจริงก็คือทางลัดมักจะนำคนเราไปสู่ความผิดหวัง ไปสู่จุดสิ้นสุดเร็วกว่าที่คิด และการไม่ได้ใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่นะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมทางลัดที่ผู้คนชอบใช้ และมักจะมองหามันจึงเป็นกับดัก และเพราะอะไรเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริงจึงอยู่ที่ความอดทน การทำงานหนัก และการยอมรับในกระบวนการที่ต้องเริ่มจากรากฐานที่มั่นคงนะครับ เมื่อเรียนรู้บทเรียนสำคัญทั้ง เจ็ด ข้อที่จะพูดถึงต่อไปนี้แล้วนะครับ คุณก็จะได้พบวิธีที่จะรับมือกับความยากและท้าทายในชีวิต สร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง แล้วก็ไปให้ถึงความสมหวังที่ยั่งยืนนะครับ ไม่ว่าคุณกำลังมองหาการเติบโตส่วนตัวความสำเร็จในอาชีพการงาน หรือว่าชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยขึ้น เนื้อหาใน อี พี นี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเลือกเส้นทางที่ผู้คนไม่ชอบใช้ แต่ที่แท้จริงแล้วมันเป็นเส้นทางที่จะรับประกันให้คุณได้ว่าจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง แล้วก็ยั่งยืนนะครับ เจ็ดสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับทางลัด ข้อหนึ่ง ทางลัดนำไปสู่ทางตัน ทางลัดมักจะถูกมองว่าเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการที่จะไปให้ถึงความสำเร็จ แต่ว่าทางลัดอาจจะหลอกเราให้คิดว่าเราพบเส้นทางที่ง่ายที่สุดแล้ว การแก้ไขอะไรที่รวดเร็วทันใจเกินไปนั้น มักจะข้ามขั้นตอนที่สำคัญ และไม่บังคับให้เราต้องเข้าใจและเชี่ยวชาญพื้นฐานในเรื่องนั้นๆ ทำให้เราไม่มีการเตรียมตัวสำหรับความยากและความท้าทายที่รอเราอยู่ข้างหน้านะครับ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังพยายามที่จะสร้างบ้านบนพื้นดิน โดยไม่ต้องมีรากฐานหรือว่าเสาเข็มที่ลึกพอ เพราะว่าดูเหมือนมันจะทำได้ง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่า ในตอนแรกมันอาจจะดูดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วบ้านมันก็จะพังทลายลงอย่างง่ายๆ ทางลัดมันก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ ทางลัดอาจจะช่วยบรรเทาทุกข์ได้ชั่วคราว ทำให้คุณมีชัยชนะเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว มันก็จะนำไปสู่ทางตันที่ความก้าวหน้าหยุดชะงัก ทำให้คุณติดขัดหรือว่าต้องเริ่มใหม่อีกครั้งอยู่เสมอนะครับ เมื่อเราพึ่งพาทางลัดทั้งหมดโดยที่เราไม่สนใจพื้นฐานเลย เราก็จะพลาดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สำคัญที่จะเตรียมเราให้พร้อมสำหรับความสำเร็จแบบที่ยั่งยืนนะครับ ความก้าวหน้าที่แท้จริงนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้ได้ตามเป้าหมายเท่านั้น แต่ว่ามันยังเกี่ยวกับการเรียนรู้และฝึกฝนทักษะความสามารถ สร้างภูมิปัญญา แล้วก็มีความยืดหยุ่นปรับตัวได้ เพื่อที่จะรักษาเป้าหมายเอาไว้เมื่อเราไปถึงจุดที่เราต้องการแล้วนะครับ ความยากและท้าทายในชีวิตไม่ใช่สิ่งกีดขวางที่เราต้องหลบเลี่ยงด้วยทางลัดนะครับ แต่เป็นโอกาสที่เราจะเติบโตแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น แล้วก็มีความสามารถมากขึ้นนะครับ ทางลัดจะให้คำมั่นสัญญาแก่เราว่าเราจะมีความสะดวกสบาย แต่ว่ามันกลับพรากความสามารถในการสร้างสิ่งที่ยั่งยืนและมีความหมายไปจากเรา ในท้ายที่สุด การเลือกเส้นทางที่ยาวไกลและคดเคี้ยว เป็นหนทางเดียวที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางที่คุ้มค่านะครับ ข้อสอง เมื่อคุณอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด คุณต้องการที่จะยกระดับทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณให้รวดเร็ว คุณจะได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง และทางลัดมักจะสัญญาว่าจะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ว่ามันกลับทำให้คุณเสียความก้าวหน้าไป เมื่อชีวิตนำคุณไปสู่จุดต่ำสุด มันก็มักจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเข้าใจชีวิตอย่างล้ำลึก คุณมองเห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น คุณรู้ว่าชีวิตไม่ได้เป็นไปในแบบที่คุณปรารถนาเสมอไป ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ คุณก็จะตระหนักว่าทางลัดนั้น แม้จะดูน่าดึงดูดใจในตอนแรก แต่ว่ามันกลับทำให้คุณเสียไปมากกว่าที่มันให้คุณมานะครับ ทางลัดจะหลอกล่อคุณด้วยคำสัญญาที่ว่าจะทำให้คุณก้าวไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าบ่อยครั้งก็ต้องแลกมาด้วยการขาดความลึกซึ้งในความรู้ความสามารถ ทำให้คุณไม่มีความพร้อมเมื่อพบกับความยากและท้าทายที่แท้จริงนะครับ การแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและหวือหวาน่าตื่นเต้น อาจจะสร้างภาพลวงตาของความสำเร็จให้คุณได้ แต่หากไม่มีการเดินทางจริงๆ คุณก็จะขาดความลึกซึ้งและความแข็งแกร่งที่จะรักษาความสำเร็จนั้นเอาไว้ได้นะครับ ความจริงก็คือความยากลำบากนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู ความยากลำบากทุกครั้งจะสอนให้คุณอดทน อุปสรรคทุกครั้งสอนให้คุณเข้มแข็ง และชัยชนะทุกครั้งสอนให้คุณมีความซาบซึ้งขอบคุณ ทางลัดทำให้คุณขาดบทเรียนล้ำค่าที่ว่านี้ทั้งหมดนะครับ แทนที่จะเรียนรู้ที่จะรับมือกับความท้าทายในชีวิต และยืนได้อย่างมั่นคงบนขาของตัวเอง คุณกลับเสี่ยงที่จะสะดุดล้มเมื่อเส้นทางนั้นขรุขระ เมื่อคุณอยู่ในจุดที่ต่ำสุด คุณก็จะเริ่มเห็นว่าการเดินทางด้วยตัวเองนั้นไม่ใช่สิ่งที่ไร้สาระ แต่มันเป็นพรของชีวิต ในกระบวนการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ คุณจะแข็งแกร่งขึ้น คุณจะฉลาดขึ้น และมีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนมากขึ้น ความก้าวหน้าอาจจะช้าลงบ้างหากไม่มีทางลัด แต่มันจะลึกซึ้งมากขึ้น สมบูรณ์ขึ้น และเติมเต็มชีวิตของคุณให้มากขึ้นนะครับ ข้อสาม เคล็ดลับของชีวิตมีเพียงอย่างเดียวคือลงมือทำ ในโลกที่หมกมุ่นอยู่กับเคล็ดลับ ทางลัด หรือว่าสูตรโกง เรามักจะเชื่อว่ามีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับการทำงานหนัก แต่ความจริงนั้นง่ายมาก เคล็ดลับชีวิตเพียงอย่างเดียวที่แท้จริงก็คือลงมือทำ ไม่มีมนต์วิเศษ ไม่มีสูตรโกง หรือว่ากลเม็ดแบบลึกลับที่จะมาแทนที่ความพยายามอย่างสม่ำเสมอได้ ไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน การสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับใครสักคน หรือว่าการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ ความสำเร็จต้องอาศัยความทุ่มเท วินัย และความภาคเพียร การทำงานหนักอาจจะดูไม่น่าดึงดูดใจในตอนแรก แต่ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ การทำงานจะช่วยสร้างตัวตน สร้างความยืดหยุ่น และปลูกฝังความมั่นใจในความสามารถของคุณในการเอาชนะความยากและท้าทาย แม้ว่าทางลัดอาจจะช่วยประหยัดเวลาในระยะสั้นได้ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทดแทนความพึงพอใจอย่างลึกซึ้งจากความสำเร็จของคุณที่สร้างเองผ่านความพยายามของตัวเองได้ กระบวนการทำงานแต่ละขั้นตอนคือสิ่งที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นจุดแข็ง ข้อจำกัด และความสามารถในการเติบโตของคุณนะครับ แทนที่จะไล่ตามทางลัด ให้มุ่งเน้นไปที่การยอมรับกระบวนการ แบ่งเป้าหมายของคุณออกเป็นขั้นตอนที่จัดการได้ง่าย ลงมือทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ และทุ่มเทอย่างเต็มที่ ความคืบหน้าหรือว่าความก้าวหน้านั้นอาจจะช้าไปบ้าง แต่มันจะมั่นคงและมีความหมาย การทำงานหนักไม่ได้เกี่ยวกับการไปถึงจุดหมายเท่านั้น แต่สิ่งที่มีความหมายจริงๆ ก็คือการที่คุณกลายเป็นคนที่คู่ควรกับการได้ยืนอยู่ณจุดนั้นจริงๆนะครับ ข้อสี่ หากชีวิตไม่ยาก คุณก็จะไม่มีวันเติบโต ความท้าทายในชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะให้มันทำลายเรา แต่ว่ามันมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อที่จะหล่อหลอมเรา หากชีวิตง่ายดายทั้งหมด เราก็จะไม่มีวันถูกผลักดันให้เติบโต เราจะไม่มีวันคิดที่จะปรับปรุงตัวเอง เราจะไม่มีทางได้ใช้ศักยภาพสูงสุดของเรา การเติบโตต้องอาศัยความพยายาม เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อที่เติบโตจากการยกน้ำหนักหรือว่าถูกทำให้ตึงเครียด และเพชรที่ก่อตัวขึ้นภายใต้แรงกดดันมหาศาล หากไม่มีความท้าทายเราก็จะอยู่เฉยๆ หายใจไปวันๆ และไม่มีวันพัฒนาเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของเราเองได้นะครับ ความยากลำบากสอนให้เรามีความเพียรพยายาม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และมีความแข็งแกร่ง สิ่งเหล่านี้บังคับให้เราเผชิญหน้ากับความกลัว ตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมของเรา และค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ ทุกครั้งที่คุณเอาชนะอุปสรรคได้ คุณก็จะเพิ่มความสามารถในการเผชิญกับความท้าทายครั้งต่อไป หากชีวิตเรียบง่ายและสะดวกสบายตลอดเวลา เราจะพลาดบทเรียนอันล้ำค่าของชีวิตไป ความยากลำบากไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับในฐานะเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นของการเดินทางในชีวิตนะครับ การต่อสู้แต่ละครั้งที่คุณเผชิญ คือโอกาสที่คุณจะเติบโตและก็แข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้น แทนที่จะหลีกเลี่ยงความยากลำบาก ให้เผชิญหน้ากับมัน จงเข้าใจว่าช่วงเวลาที่ท้าทายคุณมากที่สุดนั้น จะเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงคุณไปในทางที่ดีขึ้นมากที่สุดเช่นเดียวกัน ความยากลำบากในชีวิตเป็นบันไดสู่การเป็นคนที่คุณควรจะเป็น ข้อห้า ทางลัดอาจจะให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว แต่ความสำเร็จที่แท้จริงได้มาจากการอดทน ความพยายาม และการเชี่ยวชาญในการเดินทางของชีวิต ทางลัดอาจจะให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว แต่ว่ามันขาดสาระสำคัญที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืน ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การไปให้ถึงเส้นชัยเท่านั้น แต่ว่าเป็นเรื่องของการฝึกฝนตัวเองบนเส้นทางระหว่างทาง ความอดทนและความพยายามเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สร้างรากฐานสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืน แต่ละขั้นตอนไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด มันก็จะมีส่วนช่วยให้คุณเติบโตและเข้าใจชีวิตได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น การใช้ทางลัดอาจจะช่วยประหยัดเวลาได้ แต่บ่อยครั้งที่จะทำให้คุณไม่ได้เตรียมตัวสำหรับความต้องการที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เมื่อคุณทิ้งการทำงานหนัก คุณก็จะพลาดบทเรียนที่ประสบการณ์เหล่านั้นจะสอนคุณได้ บทเรียนเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายในอนาคตและสร้างสิ่งที่ยั่งยืนได้ การแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วอาจจะนำมาซึ่งความพอใจแบบชั่วคราว แต่ไม่ค่อยทำให้บรรลุผล ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการยอมรับกระบวนการ อดทนต่อความยากลำบาก และเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง มันเป็นเรื่องของการฝึกฝนทักษะ แนวคิด และนิสัยที่นำไปสู่ความสำเร็จระยะยาว เมื่อคุณใช้เวลาในการลงทุนในตัวเองและการเดินทางของชีวิตคุณ ผลลัพธ์จะไม่เพียงแต่คุ้มค่ามากขึ้น แต่ยังยั่งยืนมากขึ้นด้วย ขอให้จำไว้ว่าความพยายามที่คุณทุ่มเทในวันนี้ จะกำหนดความสำเร็จที่คุณจะรักษาเอาไว้ได้ในวันพรุ่งนี้ ข้อ หก อย่าเร่งรีบในการเติบโต สร้างรากฐานอย่างมั่นคงและสม่ำเสมอ ในขณะที่เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาต่างๆ แต่ละช่วงในชีวิต การเติบโตไม่ใช่การแข่งขันที่ต้องรีบเร่งให้จบเกม แต่เป็นการเดินทางที่ค่อยๆก้าวไปทีละก้าว การเร่งรีบอาจจะนำไปสู่รากฐานที่ตื้น ฉาบฉวย และพังทลายลงได้ง่ายเมื่อมีแรงกดดัน การเติบโตที่แท้จริงนั้นต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน และใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง การมุ่งเน้นไปที่ความก้าวหน้าที่มั่นคง จะทำให้มั่นใจได้ว่ารากฐานของคุณแข็งแกร่งเพียงพอที่จะรับน้ำหนักความฝันของคุณได้ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับขั้นตอนพื้นฐาน และสร้างสิ่งต่างๆ อย่างต่อเนื่อง คุณไม่เพียงแต่กำลังสร้างสิ่งที่ยั่งยืน แต่ว่าคุณยังให้โอกาสตัวเองในการเพลิดเพลินกับกระบวนการนี้ด้วย ชีวิตเต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งความสุข การเรียนรู้ และการค้นพบตัวเอง แต่การเร่งรีบจะทำให้เรามองข้ามช่วงเวลาเหล่านั้น จงเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆน้อยๆ เรียนรู้จากอุปสรรค และภูมิใจในความพยายามที่คุณทุ่มเทลงไปทุกวัน แต่ละก้าวที่คุณก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ล้วนแต่มีส่วนสนับสนุนภาพรวมที่ใหญ่กว่า เชื่อมั่นในกระบวนการของชีวิต และจงรู้ว่าเวลาและความพยายามที่คุณลงทุนในการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง จะคุ้มค่าในระยะยาวเสมอ การยอมรับเส้นทางและการใช้ชีวิตในปัจจุบัน จะทำให้คุณมีชีวิตที่ไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่ว่ายังเติมเต็มตัวเองอีกด้วย ข้อ เจ็ด ทางลัดนั้นง่ายสำหรับทุกคน แม้แต่คนที่อ่อนแอที่สุดและโง่ที่สุดก็สามารถที่จะใช้ทางลัดแบบเดียวกับคุณได้ ในช่วงเวลาสั้นๆ คุณก็จะรู้แก่ใจว่าทางลัดของคุณนั้นเต็มไปด้วยศัตรูและคู่แข่งที่เข้ามาเพียบเต็มไปหมด และคุณจะไม่ประสบความสำเร็จในเส้นทางข้างหน้าอีก และคุณจะพบว่าคุณเสียเวลาและพลังงานไปกับทางลัดนั้นโดยเปล่าประโยชน์ ทางลัดมักจะดูเหมือนเป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดสู่ความสำเร็จ แต่ว่าการที่มันเข้าถึงได้ง่ายๆ ก็คือข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของคำว่าทางลัด ใครๆก็สามารถที่จะใช้ทางลัดได้ ไม่ว่าจะมีความฉลาด มีความแข็งแกร่ง หรือว่ามีความภาคเพียรมากแค่ไหน หรือแทบไม่มีเลย การเข้ามาง่ายและใช้ง่าย ทำให้ทางลัดมักเต็มไปด้วยคู่แข่งที่แข่งขันกันเพื่อล่ารางวัลง่ายๆ ง่อยๆ เพียงชั่วครั้งชั่วคราว แทนที่จะโดดเด่นและดูมีแก่นสารมีสาระ คุณจะพบว่าตัวเองหลงอยู่ในทะเลแห่งความธรรมดา ที่มีแต่คนธรรมดาและสิ่งที่ธรรมดาอยู่เต็มไปหมด สิ่งที่ในตอนแรกดูเหมือนจะเป็นการเลือกที่ชาญฉลาด เพราะว่ามันช่างง่าย แสนสบาย ไม่เสี่ยง ไม่เหนื่อยล้า ไม่ใช้เวลาและไม่ใช้พลังงานมากมาย ในไม่ช้ามันก็จะกลายเป็นสนามรบที่มีแต่การต่อสู้แบบไม่มีข้อแตกต่าง ทำให้คุณหมดเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ และแทบจะไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามและความเก่งกาจของคุณเลย ความจริงก็คือทางลัดดึงดูดคนที่มองหาชัยชนะแบบง่ายๆเข้ามาเสมอ และชัยชนะที่ง่ายดายนั้น โดยธรรมชาติของโลกนี้มักจะไม่ค่อยสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน คนที่เลือกทางลัดมักจะไม่จำเป็นต้องมีคุณสมบัติพิเศษหรือว่าทักษะที่ลึกซึ้ง พวกเขาต้องการเพียงแค่การฉวยโอกาสและเอาผลประโยชน์เฉพาะหน้า ซึ่งทำให้เกิดความสำเร็จแบบตื้นเขิน ในเวลาเดียวกันเส้นทางแห่งการทำงานหนักและความภาคเพียรก็จะไม่แออัดไปด้วยผู้คน เพราะว่ามันต้องใช้ความยืดหยุ่น ความมีวินัย และความมุ่งมั่นอดทน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่มีอยู่ เมื่อคุณเลือกที่จะเดินทางลัด คุณไม่เพียงแค่ต้องเสียเวลาอย่างแน่นอนในไม่ช้า แต่คุณกำลังพลาดโอกาสที่จะสร้างความแตกต่างให้กับตัวเองอีกด้วย พลังงานที่ใช้ไปในการพยายามแซงหน้าคนอื่นด้วยทางลัดนั้น สามารถนำไปใช้สร้างสิ่งที่แท้จริงและยั่งยืนได้ดีกว่า ความสำเร็จที่ได้รับจากความพยายามและความเชี่ยวชาญนั้น เป็นสิ่งที่หายากและยืดหยุ่นได้ดีมาก เอาไปปรับใช้ได้หลากหลายในทุกด้านของชีวิต ซึ่งจะเหนือกว่าสิ่งที่ได้รับจากทางลัดที่รวดเร็วและง่ายดายนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าเลือกใช้เส้นทางไหนให้กับชีวิต คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับ นั่นคือทั้งหมดของ อี พี นี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเข้าใจเนื้อหาใน อี พี นี้ให้ละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นด้วยการอ่านในรูปแบบของบทความที่ถอดออกมาแบบคำต่อคำนะครับ ก็จะมีเป็นไฟล์แบบ PDF ให้ขอเอาไปอ่านได้ฟรี โดยสามารถขอได้ท่านละ หนึ่งถึงสาม อี พี นะครับ สามารถดูวิธีการขอไฟล์บทความได้จากคำอธิบายคลิปที่บอกเอาไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อดูรายละเอียดการขอไฟล์ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะอ่านเนื้อหาของทุกคลิปในช่องนี้ให้ครบทุก อี พี ก็สามารถสนับสนุนผ่านการสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท นอกจากจะได้ความรู้ผ่านการอ่านแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนและก็ให้กำลังใจทีมงานผู้จัดทำช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบสมัครสมาชิกเหมาจ่ายปีละ แปดร้อย บาท ได้อ่านบทความเนื้อหาของทุกคลิปย้อนหลัง และคลิปที่จะลงต่อไปข้างหน้าอีกหนึ่งปีเต็มนะครับ สอบถามรายละเอียดได้จาก ไลน์ แอด นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ได้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ